สวัสดีค่ะทักทายสำหรับผู้รักสุขภาพทุกท่านนะคะ วันนี้เราได้ยินเสียงเป็นหนาหูเลยในเรื่องของกรดไซยาไนด์ใช่ไหมคะเรามาดูกันนะคะว่าไซยาไนด์คืออะไรกันแน่นะคะ ไซยาไนด์คือสารเคมีอันตรายที่ออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วและจัดอยู่ในกลุ่มสารพิษที่มีอันตรายสูงมากๆส่วนใหญ่จะพบในรูปแบบของกรดไฮโดรไซยานิกค่ะ ซึ่งเมื่อเข้าไปสู่ร่างกายแล้วจะไปยับยั้งการทำงานของเซลล์ซึ่งจะสามารถทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ ซึ่งไซยาไนด์นี้จะมาใช้ในอุตสาหกรรมทั้งในเรื่องของการผลิตสิ่งทอโรงงานกระดาษหรือพลาสติกค่ะซึ่งจะสามารถพบได้ทั้งในอากาศดินอาหารและน้ำค่ะ แต่ขอบอกเลยนะคะว่ากรดไซยาไนด์ยังพบในอาหารด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่างเช่นอัลมอนด์หรือแอปเปิลเมื่อร่างกายทานเข้าไปแล้วนะคะเกิดการเผาผลาญก็จะได้กรดไซยาไนด์ออกมาเช่นกันค่ะแต่จากการที่ได้จากอาหารนี้ก็เป็นเพียงน้อยนิดเท่านั้นนะคะเพราะว่าไซยาไนด์ตัวนี้ก็ไม่ได้ส่งผลทำให้เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ค่ะ กรดไซยาไนด์จะพบได้ในหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของไฮโดรเจนไซยาไนด์ซึ่งสารตัวนี้ค่ะจะพบได้ในการเผาไหม้พลาสติกหรือหนังเทียมค่ะซึ่งเป็นสารที่ทำให้ผู้คนเสียชีวิตจากการเป็นผู้เคราะห์ร้ายในเพลิงไหม้นั่นเองค่ะรูปแบบที่2ก็จะพบในรูปแบบของโพแทสเซียมไซยาไนด์นะคะซึ่งตัวนี้จะพบในการทานพืชค่ะไม่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังหน่อไม้ถั่วต่างๆข้าวโพดซึ่งเวลาเราทานดิบๆนะคะก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับสารไซยาไนด์ตัวนี้เข้าไปเช่นกันค่ะแต่อย่างที่บอกเลยนะคะถ้าผ่านกระบวนการความร้อนก็จะเหลือสารไซยาไนด์น้อยลงไปค่ะแล้วก็เป็นจุดที่มีเพียงเล็กน้อยอย่างที่เราพูดไปแล้วข้างต้นนะคะ ตัวที่3นะคะจะพบในรูปแบบของโซเดียมไซยาไนด์ค่ะซึ่งจะพบได้จากการเคลือบสีเคลือบเหล็กและก็พบในยาฆ่าแมลงด้วยนะคะไซยาไนด์จะพบได้ในรูปแบบทั้งของเหลวของแข็งและก๊าซนะคะไม่มีสีค่ะแต่เป็นที่ที่น่าสังเกตได้ง่ายๆนะคะเขาจะมีกลิ่นค่ะซึ่งกลิ่นของเขาจะคล้ายๆอัลมอนด์นั่นเองค่ะ สาระดีๆกับคุณตุ่นวันนี้นะคะดูแลร่างกายของเราง่ายๆทำความสะอาดร่างกายทำร้ายสารพิษสารเคมีในร่างกายแนะนำ KO ค่ะผลิตภัณฑ์ดูแลระบบเลือดนะคะ